EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะจากขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะคะต่อมาที่ทำไมต้องรักเธอและปิดท้ายที่เอ๊ะคือคุณผู้ฟัง 5 โมงเย็นกับอีก17นาทีอัปเดตกันสักนิดนึงสำหรับใครที่มีโปรแกรมว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะไป <coughs> สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะอย่างที่ทราบกันเขาก็ค่อยๆขยายเวลาจากทุ่มเป็น2ทุ่ม2ทุ่มเป็น3ทุ่มใช่ไหมที่คุณผู้ฟังอัปเดตเอามาล่าสุดพรุ่งนี้ค่ะเปิดให้เข้าสักการะได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์มีรุ่นพี่อ้อมบอกว่ารถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนการจราจรของคุณสักนิดนึงถึงแม้เขาจะมีจุดจอดรถให้ทั้ง3จุดก็ตามใต้สะพานพระราม8บริเวณสนามหลวงใดๆก็ตามแต่จำนวนรถที่เยอะมากอาจจะทำให้ปริมาณการเข้าออกไหลเวียนมันอาจจะติดขัดและช้าอีกวิธีหนึ่งสำหรับบางคนก็อาจจะเลือกไปรถใต้ดินไปโผล่ที่สถานีสามยอดหรือแบบไม่รู้เขาก็บอกว่าเฮ้ยอ้อมลงไปดูสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเดินไปหรือไปหามอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่นะคะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้ามันตรงกับอากาศที่ร้อนอย่าลืมหนึ่งทากันแดดอันนี้กันภายนอกก่อนเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามะเร็งจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ฝ้าไม่ต้องคิด แดดขนาดนี้มีแน่นอน <laughs> อันนั้นก็เรื่องหนึ่งในขณะที่ความร้อนอาจจะทำให้อุณหภูมิของเราแย่จิบน้ำเป็นระยะระยะนะคะแล้วถ้าคนเยอะไม่มั่นใจในสุขภาพตัวเองใส่หน้ากากแต่ใส่หน้ากากก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกร้อนและอึดอัดเตรียมอะไรที่มันเย็นๆเอาไว้ซับเอาไว้เช็ดคุณสักนิดหนึ่งนะคะการไปไหว้หรือการไปสถานที่ตรงนั้นไม่ว่าคุณจะไปตรงไหนจะได้มีความสุขกันขึ้นค่ะฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวจะใช้เสาร์อาทิตย์ในฝั่งรัตนโกสินทร์เกาะรัตนโกสินทร์นะคะอ่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เราจะต้องคุยกันเมื่อกี้คุยกับอันหลังไมค์ว่า รู้สึกว่าตอนนี้ได้ยินจากหลายคนว่าไปไต้หวันเพราะ เลือกไปไต้หวันเพราะรู้สึกว่า เกาหลีดูเข้ายากเสี่ยงก็เลยเลือกไปไต้หวันบางคนบอกว่าไปไต้หวันเพราะว่ารู้สึกว่าญี่ปุ่นสู้ไม่ไหวค่าครองชีพญี่ปุ่นดูจะสูง คือมันเหมือนกับโอเคละค่าเงินต่างๆจะเมื่อก่อน100 เยนอาจจะใช้เงินประมาณสัก33 บาทกว่าๆ แต่วันนี้มันอาจจะใช้อยู่ที่24ดูเหมือนจะใช้ง่ายแต่ในขณะเดียวกันมันก็บวกนู่นนี่โรงแรมสุดท้ายมันก็จ่ายประมาณเท่าๆเดิม มันก็ไม่ได้ถูกลงและที่แพงตั้งแต่เริ่มต้นอาจจะเป็นเรื่องของตั๋วเครื่องบินที่ราคามันปรับสูงขึ้นมากพอสมควรก็เลยจะได้ยินคำว่า ไปไต้หวันไปไต้หวันแล้วก็ไปไต้หวัน ถูกไหมเริ่มมีคนแบบไปไต้หวันเยอะขึ้นแต่ อ้อมก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะที่เขาไปไต้หวันมันมีความใกล้เคียงกับญี่ปุ่นเหรอหรือมันมีความใกล้เคียงกับเกาหลีในส่วนของความคิดของคุณผู้ฟังอันนี้อ้อมไม่รู้จริงๆ แบบแนะนำอ้อมได้นะเพราะว่าเราไม่รู้อะเราไม่เคยไปแต่รู้แต่ว่าเขาก็มีอาหารที่แบบมีความหลากหลายแล้วก็มีพี่อันบอกว่ามันมีสตรีทฟู้ดมันอาจจะมีความใกล้เคียงกับบ้านเราที่อยากกินตอนไหนก็ได้มันมีตลาดให้ไปอ่ะไหนใครลองอัปเดตแนะนำอ้อมสักนิดหนึ่งว่า เขาไปที่ไหนไปไต้หวันเพราะอะไรกันบ้างนะคะอันนั้นก็ เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องของการวางแผนทางการเงินกับคุณฟังเราไปกันทีละเรื่องอันนั้นก็คือจากเริ่มต้นที่ไปสักการะใช้วันเสาร์อาทิตย์ของคุณจะเป็นทางเชิงของศาสนาความเชื่อความสบายใจอันนั้นเรื่องหนึ่งไปเที่ยวอีกเรื่องหนึ่งกลับมาที่การวางแผนทางการเงินนะคะเมื่อวานเราพูดเรื่องนี้กันไปแล้วว่ามีบ้านเท่ากับมีเงินใครที่มีเหตุฉุกเฉินใช้คำว่าเหตุฉุกเฉินนะคะต้องการใช้เงินด่วนเพียงเปลี่ยนบ้านห้องชุด ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือที่ดินเปล่าที่ปลอดชำระเป็นเงินก้อนพร้อมใช้รับวงเงินกู้สูงสุดที่10ล้านบาทค่ะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.840% ต่อปีในวงเล็บ3เดือนแรกนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแสนละค่ะใช้คำว่าแสนละ700บาทต่อเดือนในวงเล็บ3เดือนแรกคุณสามารถผ่อนสบายๆนานถึง30ปีแถมบ้านก็ยังอยู่ก็สมัครสินเชื่อ GSB ค่ะคุณผู้ฟังบ้านแลกเงินสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินได้แล้วนะคะคุณสมัครได้เลยจนถึง15พฤษภาคมนี้ลองเข้าไปดูที่ www.gsb.or.th และธนาคารออมสินทุกสาขาหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดและแน่นอนค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาคุณก็ไปสาขาในห้างหรือสาขาที่ stand alone สีชมพูที่คุณเห็นชัดๆคุณเดินเข้าไปถามเขานะคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ในห้างเปิดทุกวันคุณเข้าไปได้หรือจะโทรไปที่ GSB Contact Center ก็ได้ 1115 รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวฝากเอาไว้อย่างนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม รีแบคซิลิโคนเจล เข้าใจเรื่องรอยแผลเป็น ทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเลสแต็ก Max Guard Plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เป็น topic ที่น่าสนใจนะคะว่าเวลาคุณได้ของขวัญมาจะแกะเลยหรือยังไงหรือจะยังไม่รีบแล้วแต่คนนะคะเขาก็ทำโพลกันไปรวดเร็วกันณวันนั้นเลยติดตามได้สำหรับพุทธพุทโธทุกวันพุธกับเผือกหอมและกระเติ้ลนะคะ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มฟังไปด้วยกันพร้อมๆกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มรีแบคซิลิโคนเจลเข้าใจเรื่องรอยแผลเป็นทำงานเหนื่อยจนอยากพักต้องเปิดโหมดพักเปิดเลสแต็ก แม็กคาร์ด plus EV ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต EV นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่แนะนำมานะคะว่าเส้นทางที่จะไปสนามหลวงนะคะก็ชัดเจนมากบอกว่าไอขึ้น MRT นะคะไปโผล่ที่ ไหนวะ สนามชัยแล้วไปขึ้นตรงสยามมิวเซียมนะคะแล้วเดินไปไม่เกิน2กิโลก็จะถึงสนามหลวงขอบคุณนะคะแล้วก็เส้นทางนั้นก็จะผ่านวัดถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นวัดโพถ้าจะไม่ผิดนะคะแล้วก็จะผ่านไปแบบก็ใช้เวลาตรงนั้นก็น่าจะดีนะคะขอบคุณมากๆคุณผู้ฟังบางคนกำลังข้ามเรือที่จะไปกราบไหว้นมัสการใช่ไหมคะก็เดินทางด้วยความระมัดระวังค่ะก็เรียกได้ว่ามัน การเดินทางบางทีเราระวังแล้วมันเมื่อกี้อ่านข่าวเจอว่ามีคนขับมอเตอร์ไซค์และขับย้อนศรแต่ชนคนที่ข้ามทางม้าลายจนถึงแก่ชีวิตนั่นแปลว่าต่อให้เราทำถูก ในประเทศนี้เราก็ ยังต้องหันซ้ายหันขวาอยู่ดีซึ่งมันจริงค่ะต่อให้ถูกมันก็ยังต้องหันแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราอยู่ในที่ที่เราถูกต้องเราไม่ควรต้องกังวลอะไรขนาดนี้หวังใจว่ามันจะมีการดูแลที่ชัดเจนและมีการปรับมีการลงโทษอย่าง ให้คนรู้สึกว่า กลัวกับกฎหมายเพื่อที่จะทำให้การใช้รถใช้ถนนมันสุภาพและถูกต้องกันมากกว่านี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่เจอแท็กซี่ปฏิเสธไม่โดนวินขูดรีดในราคาที่แพงเกินไปแถมความหวาดเสียวที่เพิ่มให้เราอย่างเท่าทวีคูณนะคะจะได้ปลอดภัยกันส่วนใครที่ตอบข้อความมาขอบคุณมากๆว่าทำไมเขาถึงไปไต้หวันกันอ๋อจำนวนหนึ่งก็จะบอกว่า ความที่ดูเป็นมิตรความคล้ายญี่ปุ่น บางอย่างอ่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะเผื่อวันนี้วันสองวันนี้ใครกำลังดูทางที่จะไปท่องเที่ยวของคุณเตรียมที่จะพักผ่อนอ่ะเลือกดูอะไรที่เราจ่ายได้ดูแลได้มีความสุขกับมันได้ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งมานะคะใครที่อยากฟัง Fellow Fellow อ่ะเดี๋ยวเป็นเพลงแรกของ playlist ในช่วงนี้รวมไปถึง 2P แล้วก็ Tattoo Color นะคะดูแลตัวเองมากๆค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ขอให้เป็นวันพักผ่อนที่มีความสุขของคุณสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ฉันคือคนเดียวบนโลกหรือเปล่า ที่ไม่ขอพรดาวบนฟ้า เพราะมีเรื่องให้ปรารถนา แค่ฉันตื่นมาแล้วได้พบเธอ ทุกๆเช้าข้างกันเสมอ นอนกายข้างเธอในตอนสายก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันไม่เคยว่าเวลาเปลี่ยนไป
หัวใจใครๆมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกันทุกช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เราผ่านอะไรกันตั้งมากมาย เธอมาทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ก็ยังรักกันมาจนวันนี้